สวัสดีครับร้านป.ชัยพรการช่างครับเงียบหายไปสัปดาห์2สัปดาห์ก็ ทำงานกันอยู่ในร้านครับผม วันนี้ก็จะนำเสนอ ปล่องดูดควันรุ่นหนึ่งครับ ตอนนี้รุ่นหนึ่งเราก็ ปรับปรุงกับพัฒนาได้ลงตัวแล้วครับ รุ่นหนึ่งต่างจากรุ่นสอง ตรงไหนเอ่ย รุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง รุ่นหนึ่งครับรุ่นดั้งเดิม รุ่นหนึ่งจะเจาะออกรอบได้ กี่ทิศนะ5 รูครับ ลูกค้าจะออก ซ้ายขวา ด้านบนด้านหลัง ด้านหน้าแล้วแต่สะดวกเลยครับอันนี้รุ่นหนึ่งครับตอนนี้ออกด้านข้างควันไม่ตีแล้วครับ ก็แก้ไขปรับปรุงกันมา สักพักหนึ่งแล้ว รุ่นหนึ่งที่ดูกันไว้ถามหารุ่นหนึ่งเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับ รุ่นหัวโตในชุดก็จะมี ฝาชีมีพัดลมให้หนึ่งตัว มีท่อตรงมีปากฉลาม แล้วก็มี สวิตช์ไฟ อันนี้เป็นปลั๊กของพัดลมครับผม แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดคุมไฟพัดลมอีกให้อีกทีหนึ่ง ภายในก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวเห็นไหมเนี่ย ครับรุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นสองหัวมันจะเตี้ย จะออกด้านบน ปล่องแต่ละรูปแบบก็ใช้ลักษณะงานต่างกันครับ อันนั้นรุ่นหนึ่งปรับปรุง ได้แก้ไขปัญหาได้แล้วครับพร้อมขายจะออกได้รอบทิศความสูงก็2 เมตร 10 เซน เตี้ยสุด สำหรับหลังคาเตี้ยๆครับ จากพื้นถึงฝ้าถึงจุดต่ำสุด ก็2 เมตร 10 เซน ตอนนี้ได้2 เมตร 10 เซนครับผม จะออกด้านข้าง ในชุดก็มีพัดลมหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวลองเอาตัวนี้มาเทียบกันดูก็ได้นี่รุ่นสอง รุ่นสองคือเจาะด้านบนด้านเดียวครับ ออกได้เฉพาะด้านบน ขึ้นหลังคา สองรุ่นสองสไตล์ครับ รุ่นสามต้องสั่งประกอบนะเป็น blower ไม่ได้ตุน อันนี้ก็จะรุ่นพร้อมที่ ว่างก็ทำกันก็แก๊กแก๊ก ขอบคุณมากครับนี่ ทีมงานเอาไปตั้งเทียบกันแล้วครับ ก็ ตัว รุ่นสอง รุ่นสองด้านไหนวะขวามือขวามือ <laughs> มึงใส่อย่างนี้แล้วมึงจะเข็นออกหน้าร้านยังไง รุ่นสอง ก็เจาะด้านบนครับขึ้นหลังคาที่ขายอยู่ปัจจุบันครับ รุ่นหนึ่งก็ ออกด้านข้าง ออกด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง ในกรณีที่จากพื้นถึงเพดาน ไม่เกิน2.20 เมตรใส่ได้ครับเนี่ยตัวเนี้ยเตี้ยสุด แล้วก็แก้ปัญหาลมตีได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับก็พร้อมขายครับรุ่นหนึ่ง ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวภาคบ่ายนี้ทำงานกันต่อ สวัสดีครับ